ประเทศไทยมีประชากรกว่า หกสิบห้า ล้านคน แล้วคุณทราบไหมว่ามีผู้ที่พิการทางสายตาสักกี่คน เจ็ดพัน คน เจ็ดหมื่น คน เจ็ดแสน คน ครับ วันนี้มีผู้พิการทางสายตากว่า เจ็ดแสน คน หรือถ้าคิดกันง่ายๆ ใน หนึ่งพัน คนจะมีผู้พิการทางสายตาอยู่ สิบ คน แล้วคุณทราบไหมครับว่า เรามีหนังสือเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตากว่า เจ็ดแสน คนอยู่กี่เล่ม ห้าแสน เล่ม ห้าหมื่น เล่ม ห้าพัน เล่ม ครับ เพียง ห้าพัน เล่ม ซึ่งเมื่อเทียบกับจำนวนคนตาบอดกว่า เจ็ดแสน คนแล้ว คิดเป็นแค่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น น้อยใช่ไหมครับ แม้ว่าจะมีคนไทยใจดีอีกมากมาย ที่ต้องการสร้างหนังสือเสียง แต่ก็ติดตรงที่ สถานที่ให้บริการไม่เพียงพอ การเดินทางก็ไม่สะดวก ทำให้เกิดคำถามขึ้นว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้หรือไม่ จนวันที่มีคนไทยใจดีกลุ่มหนึ่งได้สร้างแอปพลิเคชัน Read for the Blind ที่ทำให้ทุกคนสามารถสร้างหนังสือเสียงได้ง่ายขึ้น ด้วย smartphone ที่อ่านได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงหนึ่งปี พวกเราสามารถสร้างหนังสือเสียง และบทความเสียงได้เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้น ที่ทำให้ผู้พิการทางสายตาได้มีโอกาสเข้าถึงหนังสือและเรื่องราวดีๆอีกมากมาย นี่เป็นเพียงก้าวแรกที่เราได้มีส่วนเปลี่ยนโลกแห่งความมืด สู่แสงสว่างที่งดงาม และยังมีหนังสือดีๆอีกมากมาย ที่พวกเขารอให้เราอ่านให้ฟัง ให้เสียงของคุณได้เป็นแสงสว่างให้กับพวกเขา